เป็นแน่อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดย
<laughs> โดยคือโดยค่อยแท้ เป็นแต่ว่าเป็นอยู่ดีมีแฮงแต่
มีแต่ลูกหั้นแหละ
ชีวิตพอ เป็นได้ได
บ่สบาย
เอ้าคือกัน <laughs> แบบเดียวกันเลยเฮากะ
เตะยาให้บ่
อ๋อ
สองมื้อ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้เนาะบ่าวยาวกลับมาอยู่ที่ หมู่บ้านพีนเนาะพี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะก็คือบ่าวยาวเข้ามาแวะมายามมาเยี่ยมเบิ่งทางอ้ายเลเนาะพี่น้องเนาะว่าตอนนี้ เราเป็นจั่งใดแน่เนาะก็คือฮู้และพี่น้องเอ้ยว่า ไอเลแล้วก็พิการทั้งขาเลี้ยงลูกสองคนก็คือ ลำบากหลายเนาะพี่น้องเนาะว่าง่ายๆกันเนาะก็ยังดีที่มีผู้ใหญ่เพิ่นได้ช่วยเข้ามาเนาะตอนนั้นเนาะ ตอนนี้ก็บ่ยาวก็จะเข้าไปเบิ่งว่าอ้ายเราเป็นจั่งใดแน่เนาะกับช่วงนี้ก็บ่ เตเพิ่นนี่ก็ เงียบๆหายไปทางช่อง YouTube เฮาแน่เนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปอัปเดตเบิ่งเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องจั่งใดก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยาวได้ทำคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกับบ่ยาวกันเลยพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้อง บ่ยาวก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ เราเฮ็ดอีหยังอยู่พี่น้องเอ้ยก็กลัวอยู่กับลูกคือเก่าเนาะ ชีวิตพ่อลูกน้อย มันก็ร้อนเนาะ สบายดีอ้าย สบายดีดะ เดี๋ยว <laughs> โอ้ย แต่แพงแท้ อาละวาซื้อขนมมาให้เอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไหว
โดยบ่เป็นหยังอะ นมกับนมเนาะ
ไหวเอา
อะโด <laughs> โดย เดี๋ยวมาขออนุญาตติดไมค์ก่อนเป็นแน่อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดย
<laughs> โดยคือโดยค่อยแท้ เป็นแต่ว่าเป็นอยู่ดีมีแฮงแต่
มีแต่ลูกหั้นแหละ
ชีวิตพอ เป็นได้ได
บ่สบาย
เอ้าคือกัน <laughs> แบบเดียวกันเลยเฮากะ
เตะยาให้บ่
อ๋อ
สองมื้อ
โดยทั้งทีมงานเฮานี่ก็เบิดทุกคนเลยตอนนี้ เฮาก็ยังไออยู่
เขาว่าอีจังก็ มันจังก็ อากาศเป็นพิษ
ตอนนี้เนาะ
แม่น
แม่น
ข้อยเป็นคือกันแต่ว่าลูกเป็นเด้ต้องฟื้นสู่ขึ้นไป้
โอ เฮาบัดเหลือแต่ไอตอนนี้ ไหน
นี่ข้าวก็บ่กินนี่ข้าวก็บ่กินสองมื้อละ
ข้าวบ่กินกินแต่ขนมบัดนี้
ฮะ แม่น
โอ้ย เจ้า ร้อนเนาะ
แม่น
อากาศมันเป็นพิษมันร้อนนี่บ่ มันบัดร้อนเอ้าเข้ามื้อนี้ มื้อนี้แฮ่งร้อนเลยมื้อนี้
สองมื้อละ
เออร้อนบ่ล่ะเคยแตกเคยแตนเลยร้อนบ่ โดยซะ
โอ้ย
โดย ได้หยังกินกับข้าวมื้อนี้
หันหน้า หันหน้าเข้าไป
หันหน้ามาพี่ โดยกินได้ข้าวมื้อนี้
กินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
ต้มไข่
กินข้าวกับต้มไข่อีกเลย <laughs> โดยซะ
โดย
โดยเด้อดูเด้ออย่าเว้าเด้อเออนี่ได้เดี๋ยวนี้ ไผสิเออ โดยซะดอก
โดย
แน่ จำไว้เด้อ
ว่ามื้อแลงปุ๊บว่าสิเข้าโรงหมอเมืองพุ่นแหล้วมื้อแลง
อ๋อ
ถ้าบ่เซามันสองมื้อเด้
สองมื้อ
คือเห็นอาหารปุ๊บ ฮากก่อนแหละ เห็นอาหารนะ ฮากก่อนแหละ
โดย เฮาน่ะมื้อนั้นนั่น มักบัดเป็นหวัดกับยังเป็นไออยู่ตอนนี้เฮานะ
คือกันข้อยก็เป็นคือกันนะ
อ๋อ
แต่ว่าลูกก็เป็นมันต้อง เบิ่งลูกก่อน
โดย ทางมาบุญเพิ่นเบิดยา6เข็ม มาบุญน่ะ
คือกันข้อยสิไปคือกันนี่ก็ได้ คือมื้อเช้านี้เอาลูกไปก่อน ทางสุศาลาเขาว่าปุ๊บแนะนำให้ไปโรงหมอพุ่นแหล้วบัดนี้ไปตรวจเลือด
โดย
ผัดเป็นสองคนบัด สามเลยนะเป็นทั้งสามเลย
โดย
แต่ว่า เฮาอ่อนแอบ่ได้อะ
โดยแม่นๆ ทางบ่เตียงเพิ่น มื้อนี้บ่มีเสียงมื้อนี้
เป็นหยัง
จักสิสัมภาษณ์ได้ก็บ่สำบายแหละเป็นได้บ่ได้เป็นแต่เด็กน้อยเป็นเบิดคุคนผู้ใหญ่ก็เป็น
อันนี้เขาเอิ้นว่าซังก็ นิวเคลียร์จังจักสิแม่นหรือบ่แม่นเขาว่านิวเคลียร์เป็นเบิด
ผู้น้อยผู้ใหญ่เป็นเบิดตอนนี้
แม่น นี่เป็นเบิดสอง
โดย
ข้าวบ่กิน เห็นอาหารนี่ปุ๊บฮากแล้วเห็นอาหารฮากแล้ว
อ๋อโต
สองมื้อ เมื่อคืนจะ2 โมงจะได้นอนตี 2เมื่อคืนจะได้นอน
โดยสิไข้ขึ้นยามกลางคืนบ่ ช่วงไข้
ประมาณแบบว่าไข้คือบ่ไข้
อ๋อแบบ
ครึ่งๆกลางๆ
แม่นๆว่าเซาก็คือบ่ได้เซาเนาะ
แม่นแต่แบบว่ากินข้าวบ่ได้ มันฮากออก
โดยอีหล่าเอาหยังลูก เพิ่นอยากได้หยังน่ะ
ยังลูกนะ
อยากกินนมมาแกะนมเพิ่นกินเด้
นี่ข้าวบ่ได้กินสองมื้อแล้ว
อ๋อ มันแบบพอกำๆกลางๆแบบสิเฮ็ดหยังพอดีเราเมื่อยเราขี้คร้านประมาณนี้นะ
แม่น บัดพ่อคือกันแต่แบบ ให้ได้ต้องฟื้นน่ะ
อืม อ๋อ หนัก
ก็ได้เมื่อคืนนี่ก็ ให้ผู้นี้ละมา
หมู่มาเล่นนำเนาะ
น้องได้นะ
น้องบ่
โดย
โอ้น้องแท้ๆนี่บ่
น้อง แม่นน้องแท้ๆได้
อ๋อ <laughs> น้องแท้ๆอ๋อเพิ่นมาเบิ่งนำเนาะดีๆๆๆ
ก็คือ ผู้นี้แหละที่ว่า มีหยังก็เบิ่งกันนะ
ที่บ่ปะบ่ถิ้มกัน
แม่น
ที่พึ่งพาอาศัยกันได้
โดย
โดยโดย นะก็เบิ่งแยงกันไปนะเนาะอ้ายกับน้อง
ฮอด2 โมงได้เมื่อคืนนี่
2 โมงพู้นน่ะ
แม่น วันก่อนน่ะ
อ๋อ
คิดว่ามันบ่ได้เป็นแห้งไข้ก็บ่ได้แห้งได้ไข้ฮะแต่ว่า
โดย
มันฮาก
โดย หากเนาะ
แม่
ข้าวก็กินบ่ได้บาดนี้ ไปหาหมอแล้วบ่หรือว่ายังบ่ได้ไปอ้าย
เห็นกับเขา ไปแล้วสุขศาลา ไปสุขศาลาบัดนี้เขาแนะนำให้ไปเมืองไว้
เพิ่นว่าไข้หยังอ้ายเพิ่นว่า
คือแบบว่าเขายัง สุขศาลาเขายังแบบว่ายังบ่ได้ฟันธงว่าไข้อิหยัง
อ๋อ
แต่ถ้าอยากรู้คือเขาเมืองปุ๊บเขาก็เจาะเลือดแล้วบัดนี้ว่าไข้ยุงหรืออิหยังบัดนี้มันไปฮอดเมืองแล้วบัดนี้ฮอดโรงหมอใหญ่ฮะ มันต้องเจาะเลือดพร้อมได้บัดนี้ ตรวจโควิด แล้วก็เจาะเลือด ไอ้กวดไข้เลือดออก
อ๋อ
ที่มันได้ ดังๆอยู่เด้ตอนนี้บ้านเรา
โดย เออเนาะอ้าว <laughs> อยากบ่จักอะ แกะให้น้องกินด้วยฮะ แกะเป็นบ่ <laughs>
อะโหล
โอ้ยเนาะ ยากอยู่แล้วเจ็บไข้ป่วยจั่งซี้
โดย
แต่ผู้ใหญ่เราก็ยังคันเป็นมาแฮ่งยากนะยิ่งเป็นเด็กน้อยนี่โอ๊ย
ข้อยก็เป็นคือกันนะเมื่อบ่เป็นนะ
แม่นนะ เป็นแทบทุกคนเลยตอนนี้ครับบ่ว่าน้อยใหญ่น้อย
คือแบบว่า เป็นคือบ่เป็นแบบพอเราอยู่ยาก
พอดีเราขี้คร้าน
แม่น
ลักษณะแบบนี้เราเข้าใจอยู่อาการเรา
แม่นพอดีเราอยู่ยาก
<laughs> เพราะอาการเราเป็นแบบนี้
บัดเด็กน้อยมันงอแงบัดนี้
ตื่นมานี่ปวดกระตงกระโตบ่
โอ้
เรานี่ปวดเรานะ
จนบ่อยากให้ลุกจนบ่อยากลุก ลุกขึ้นมาก็เป็นไกลๆบ่ลุกก็บ่ได้ต้องลุก
โดย
ตอนเช้า
บัดช่วงกลางเว็นนี่คือว่าธรรมดาอ้ายเราน่ะ
แม่น
บัดพอตกกลางคืนมาแล้วหวัดมันสิออกบัดนี้เราน่ะ
แม่น ประมาณนี่3 โมง 4 โมงเริ่มแล้ว
แม่นๆ
บัดพวกนี้ปุ๊บกลางคืนมาบัดนี้อยู่บ่ได้แล้วบัดนี้
อืม
มันส่อบัดนี้
โดย
มันส่อ
ตอนนี้น่ะทั้งบ่เตียงเพิ่นพี่น้องอะที่เป็นหนักตอนนี้ เริ่มบ่มีเสียงแล้วไปเพิ่นไปเมื่อวานนี้ก็
อ๋อ
นอนไปนำร่มไม้ร่มตอก <laughs> บ่ไหวเพิ่นว่าปวดหัว
คือกันป๊าแสดงว่าเป็นเบิด
เป็นเบิด แท้จริงก็ มันก็คือว่าบ่ได้แบบว่าอากาศมันก็คือธรรมดาเนาะมันเป็นจั่งใดบุ
เขาว่าอากาศเปลี่ยนครับไปเบิ่งไผก็เป็นคือกันเด็กน้อยบัดนี้แฮ่งเป็นเบิด
โดย
ผู้ใหญ่มันพอทนบัดเด็กน้อยเดี๋ยวมันอยู่ยาก
แม่นๆก็คือว่าง่ายๆผู้ใหญ่เราแต่เป็นก็แฮ่งยากอยู่แล้วอะนะแต่ก็มาพ้อเด็กน้อยแฮ่งยากกว่าผู้ใหญ่อีก
มันนอนยากบัดนี้ แม่น ยากแล้วมันมาสอใจแล้วบัดใจอยากนอนก็นอนบ่ได้บัดนี้
แม่น โอ้ไก่เนาะ ไก่หลายแท้เนาะแล้วบ่าวเขาไปเลี้ยงแหน่
ก็ไป หาหมอมันเด้มื้อเช้ามันเด้หมอจัดยาให้
อืม ไปคลินิกนี่บ่
ไปสุขศาลาบัดนี้คันว่าอันนั้นปุ๊บเขาให้แนะนำเขาไปเมืองเจาะเลือดได้บัด
ไปสุขศาลา เพิ่นให้เจาะเลือด อ๋อ
เจาะ เลือดนี่คือตรวจไข้เลือดออกไข้ยุงหั้นนะ
โดย
แล้วก็ตรวจโควิดพร้อม
โอ้ โดย
นั่นแหละบ่ได้อาบน้ำให้สองมื้อไปมื้อเช้าไปหาหมอเขาว่าปุ๊บอาบโลดว่าอาบโลดก็ว่ามาอาบให้มื้อเช้า
อีหล่านั่งอยู่ซื่อๆแล้วลูก มานั่งนำพ่อซื่อๆไว้ไว้ละบ่าวบ่มาเล่นนำได้บัดหน้า แล้วว่าบ่ซื้อขนมมานำได้บัดน่ะ
ลง ฉันจะเบาแพงลูก
เดี๋ยวคาคอนะลูกเอ้ย มันแนวนั้นน่ะแต่ว่าซื้อขนมมาให้กินคือบ่กินขนมนะ กินนมก็ได้ไหม
ฮะ
อย่าดื้อเด้อแล้วบ่าวบ่มาหาเด้อบัดหน้าเด้อ
เออ ฉันบ่ยาวบ่มา
<laughs>
เออ
เอ้ยไผสิบ่แพงแบบนี้น่ะ
นั่นแหละ ลงมานั่งลงมานั่งสิ
เพิ่นก็แพงอะลูก
เอาครับแพงบ่ยาวมานั่งนี่เอา
ไหม
มาลูกมา
<laughs>
ฉันเพิ่นบ่มาได้บัดนี้บ่ยาวบ่มา
นั่งอยู่หั่นก็ได้แต่อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ นั่งอยู่หั่นโดยดอก
โดย เด้อเด้อลูก
บ่อีกโอ้อารมณ์เพิ่นไข้เนาะ เพิ่นไข้ที่เด็กน้อย อารมณ์บ่ดีปานใดนะเด็กน้อยมันอากาศก็ร้อนแน่นะมื้อนี้ก็
ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นแค่ ธรรมดาธรรมดาแต่แบบ ตอนแรกอะ คือปกติหากดำเทื่อช่องเทื่อแต่เฮาก็บ่เอะใจบัด มันสองมื้อบัดมันแห้งหนักเข้าน้ำบ่กินบัด
โดย โดยโดย
เห็นอาหารนี่นะที่เฮาสิป้อนนะปุ๊บหาออกเลย
อ๋อแบบมันขยอกออกแล้วเนาะ
แม่น
ว่ามันเอ้ยจักสิว่าไข้แบบใดล่ะบัดนี้อาหารเป็นพิษบ่
จักก็บ่ฮู้คือกัน บ้านสุขศาลาเขาก็แนะนำให้เมืองมาแล้วบัด
อืม
ก็ฟังเบิ่งอาการอยู่ ว่าสิเข้ามื้อแลงนี่ว่าสิเข้ามื้อแลงแหละ
โดย
เพราะว่าเด็กน้อยเฮาปล่อยให้นานบ่ได้
คิง โดยคิงอิหยังเพิ่นเด้ร้อนอยู่บ่
ฮ้อนก็บ่ได้ฮ้อนปานใดเด้ฮ้อนเรื่องฮ้อนนะแต่แบบ มันบ่ฮ้อนแบบว่า ครึ่งๆกลางๆนะว่าไงครึ่งๆกลางๆแต่ว่าเขาบ่กินข้าวบ่กินน้ำอะฮาก
อื ม โดย
แค่เห็นอาหารนี่ฮากออกเลย
เป็นอาการแบบนี้เนาะ
แม่นผัดเป็นผัดเป็นเบิดสองเลยนะ
ตาย เป็นพร้อมกันอีกบัดนี้
ข้อยก็เป็นคือกัน โดย
ตัวที่มันยากเลยเนาะ
เจ้า เป็นคือกัน
เออ เอ๊ะเดี๋ยวก็สิพยายามอย่าพยายามให้ลูกออกตากแดดนะเนาะยามเป็นที่กะที่ละพาอยู่ที่ละ
โดย แล้วไปหาหมอเขาบ่เช้านี่เขาบอกว่า ให้เอาน้ำแข็งมา อาบน้ำให้ไปซื้อน้ำแข็งมาโดย
เอาน้ำแข็งอาบเพิ่นว่ะ อ๋อ
ได้เอาน้ำแข็งใส่คันชามมา อาบให้เมื่อเช้า
เพิ่นแนะนำไปว่าซั่นบ่
โดย
อ๋อ โดย
ของบ้านเฮาส่วนมากพวกว่าเป็นไข้บ่ให้อาบน้ำบ่ให้อาบน้ำหมอเขาบอกว่ามาหัวซื้อน้ำแข็งมาใส่โผเลย
อ๋อ
บ่ให้อาบน้ำสองมื้อ
บัดเว้าไปอีกแบบเนาะ
โดย
เอ้ยคือกินแบบนี้นี่ เอ้ยอีหล่าเพิ่นก็ไข้พี่น้องเอ้ย
ก็นี่แหละมาเบิ่งนำเมื่อคืน
อืม
ก็นี่
เพื่อสิได้หลับได้นอนเนาะบัดตื่นบัดถึกตื่นบัดสองเอาอีกแล้วกลางคืนนี่แม่นบ่
เซอะ นี่ 2 โมงเลย
อ๋อ
เมื่อคืนได้นอน2 โมง
โดยอ้าย กินข้าวนะกินข้าวกับไข่คือกันกับลูกนี่บ่มื้อนี้กะ
โดย เขาไข่กับตำบักหุ่ง
โอ้ หลายแท้ไก่เจ้านี่ แล้วว่าขอได้บ่นี่
โซ แล้วบ่าวขอให้บ่ไก่
ให้บ่
ให้บ่
ให้ดีบ่
ให้จักโต
ให้จักโต
ให้จักโตแต่บ่าว
ให้คู่หนึงเนาะ โดยซะดอก
โดย
แต่ว่าเราว่าฝากเลี้ยงไว้ให้เราว่าก่อนเด้อ แหมเอ้ยเลย
โดย
<laughs> อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย มันร้อนมันอ้าว แต่สองมื้อมานี่มันก็ร้อนแบบแปลกๆอยู่เลยพี่น้อง
เดี๋ยวสิหาเอาเลยเด่นสิหาเอาละ
สิเอียะได้นี่เนาะ
แม่นสิหามาลูกมามา
สิเอียะเลยพี่น้องเอ้ย
มาลูกมามามา
<laughs> มาถามมาอยู่ดีมีแห้งแบบมีแต่ไข่รถเอ้ยเนาะ
อัดยาเข้าไปเนี่ยใครแน่ นั่งอยู่ดีเด้บ่าวบ่มาได้บัดนี้ลูก
เนาะบ่าวบ่มาหาได้บัดน่ะอีหล่าบ่นั่งว่าดีๆ
ไป ไปโมย มาลูกมา
บ่คิดฮอดแต่บ่าวบ่ฮะ บ่ได้คิดฮอดแต่บ่าวบ่ อ้าวบัดนี้ บ่ได้ซื้อเอามื้อได้แต่ขนมนี่ ให้แต่บ่าวมื้อบ่ขนม
เอามือโลดเอามือโลด บ่ต้องแพงดอก
เอามื้อบ่ขนมเอามื้อบ่ กับเพิ่นไข้แน่นะพี่น้องก็เลยบอกยากแน่แต่เก่าก็คือบอกบ่ได้ยากปานใด
หงุดหงิด ด่าพ่อด่าพ่อสารพัดทั้งด่าทั้งตี
บ่ แบบว่าอารมณ์บ่ดีเนาะอย่ามากวนประมาณนี้นะพี่น้องเข้าใจอยู่ดอก
แม่น
อาการแบบนี้ <laughs> แต่ผู้ใหญ่เราเวลาเป็นแท้ๆนี่ก็โอ้ตำถูก
ด่าได้ด่าพ่อ
แบบจุกจิกนิดหนึ่งยังอยากหงุดหงิดเนาะ
แม่นหงุดหงิด
แต่ถึกเป็นเด็กน้อยคือกัน
พ่อข้อยยังหงุดหงิดแต่เฮ็ดได้มันลูกมันบ่สบายแหละจักเฮ็ดได้
โดย เป็นนำกันเบิดเนาะ
โดย แบบประมาณว่า เป็นคือบ่เป็นประมาณนั้นมันคือกึ่งกลางพอให้เฮาหงุดหงิดหั้นนะ
โดย สิได้นี่เนาะ <laughs> แบบสิได้นี่ แบบเฮ็ดขะหล่อขะแหล่ก็แอบเนาะ
โอ้ยมีซำนี้เมื่อคืนปุ๊บลุกขึ้นมานั่งไห้ทั้งสองเลยเมื่อคืน
โดย จักโตอ้ายไก่นี่หลายเนาะ คิดว่า จักโตนี่อ้าย
ฮ้วย
ฮอดบ่ 40-50
ถ้าบ่ขาย กว่าแล้ว
กว่าบ่40-50โอ้
โซ
แพเนาะ
ขายออกไปนำได้นี่
เลี้ยงไก่ยังเลี้ยงไก่แพได้เจ้านี่
โดย
พี่น้องไก่เลาหลายเด้อนี่เนาะ พู้เต็มเบิดพู้
มันยังบ่ได้มาเบิดซื่อๆเด้ พู้อยู่ป่า
อ๋อ พู้พี่น้องเต็มเบิด แพเนาะเลี้ยงไก่
ขายออกไปนำได้นี่ ข้อยขายไปนำ
โตเท่าใดอ้ายส่ำนี้น่ะทำหมดตัวดำนี่
ส่ำนี้นะ
ส่ำนี้ก็ได้อะ
นี่ส่ำนี้ส่ำนี้ตัวละ 30
ส่ำนี้เด้อ โอ้
30 35
อ๋อ โดย
คือแบบเราไปขายแบบเวลา เราบ่มีเงินซื้อห้ำหั้นนะบ่มีเงินซื้อห้ำให้มันก็เราต้องขายแล้วก็เอาเงินมาซื้อห้ำให้มัน
จำเป็น เพราะว่าบางเทื่อมันเพิ่มปริมาณน่ะเราบ่มีสิกินมันอิ่มเนาะมันกินบ่อิ่มมันก็
โดย
นั่นใหญ่เนาะอ้ายก็จ่อยก็แห้งก็บ่แพร่บ่พันธุ์คือเก่า
เจ้า
ไก่เราก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงไก่ยังตัวนี้ <laughs> ได้มาแต่ไสอ้ายตำแดง
ไก่นี่
แม่น
แม่แรกหาซื้อพร้อมแล้วเขาให้พร้อม
แม่แรกอะซื้อ
เขาให้นำ โดยซื้อตัวเดียวดอกบ่ได้ซื้อหลายแล้วก็
ตัวเดียว
ชาวบ้านให้นำ
อ๋อ
มีแต่ชาวบ้านให้เด้ ส่วนมากชาวบ้านให้เบิด
โดย
แล้วก็แม่เฒ่าให้ ไก่เท่านั้น บ่ได้ซื้อเลย
อ๋อ แพร่เนาะเจ้าเลี้ยงไก่แพร่
โดย
เพิ่มปริมาณขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง
แพยอมรับอยู่ว่าแพ
ฮะเลี้ยงไก่ละซะอ้ายเอ้ย
เจ้า
<laughs> พอได้อัน เลี้ยงซื้อนมซื้อหยังให้ลูกกินเนาะ
โดยแม่น
จะเว้าหั้นนะ
นั่นแหละเวลาขาดปุ๊บจับไปขายเด้ขาดเวลาขาดก็ขายซื้อนมให้ลูก
อืม โดยเพราะว่าเราบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอาชีพอิหยังเดะนอกจากส่ำนี้แหละเนาะ
โดย
ที่มันง่ายที่สุดแล้วสำหรับ พ่อลูกอ่อนนี่พี่น้อง เดี๋ยวมันก็บิดแล้วมันบิดแล้วบ่อ้ายช่วง มัน หามันน่ะ บิดแล้วบ่
ปิดแล้วปิดแล้ว
บิดแล้วเนาะ
พุ่นและหาคือแบบว่า ไก่แต่ผ้าก็ประมาณเดือน
ช่วงเดือน3 บ่บัดนี้ เดือน3
2เดือน3
เดือน2เดือน3ในช่วงนี้น่ะบ่มีหยังแล้วเนาะ
บ่มีหน้าฝน
โดย ยาบๆอยู่พี่น้องหลายอยู่ไกลเราก็ได้
อันนี้ชับนี้ผม คันบ่ขายผมมันขึ้นเทิงเบิด
อ๋อ
จับไอ้พวกไอ้ที่ไปขายพวกที่ขึ้นเฮือน จะไปขายอ่ะ
โดยอ้าย
เพราะมันมีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยแต่ละชุดแต่ละชุด สมมุติแม่นี่10โตมันขึ้นไป10โตแล้วขึ้นไปเทิง
อืม <laughs> โดย
มันเจาะเข้า จับขาย แล้วก็ซื้อห้ำ
ไข่เนาะอะโอเคเด้อซะอ้ายเด้อเนาะ
เจ้า
เรามาอั่นได้มาเยี่ยมมายามเบิ่งน้องเพิ่นอีกแหละเพราะว่าก็บ่ได้มาแต่โดนแล้วเนาะ
เจ้า
ก็โดนหายไปนานอยู่สำหรับครอบครัวอ้ายเดก็ได้ ลูกเพิ่นก็บ่สำบาย มีแต่บ่สำบาย
บ่สบาย
อืม
เดี๋ยวมื้อแลงขึ้นเลย อันนี้มันยุบแล้ว
อืม โดยโดย
มันมักขึ้นตอนกลางคืน
โดยโดย
อันนี้
อ้ายเราช่วย ค่ายาเด้อ ค่ายาลูกเนาะพอได้ ซื้ออันยาให้ลูกกินนี่แหละช่วยกันไป
ไหวนะบ่าว ไหวบ่าวลูกไหวนะบ่าว
<laughs> อะใบงามๆโดย โดยอ้ายบ่เป็นหยัง ช่วยกันไปคนละเล็กคนละน้อยเนาะ
เจ้า
ให้เซาไวๆเด้อล่ะเด้อ แล้วเว้ากลับเมือแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าว่าสิโดย
<laughs> เซาไวๆหายไวๆอ้ายคือกันลูกคือกันเนาะ โดยโดยอ่ะเฮาขอตัวกลับได้บัดนี้เนาะอยู่ดีมีแฮงอ้าย
เจ้าเจ้าขอให้อยู่ดีมีแฮง
โดยโดยคือกันคือกัน
จะเฮ็ดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเฮ็ดหยังก็ปุ๊บให้ทะลุ ไอ้สิ่งที่เจ้าเป้าหมายหั้นนะวางเป้าหมายไว้ให้ไวๆ
โดยโดยให้มันดุเนาะ
เจ้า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 
โดยโดยโดยอ่ะจ้ะ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีไปไสหะ
โดย
ให้เดินทางปลอดภัย
โดยตอนนี้ความเจ็บก็ได้ความไข้ก็มีแล้วมีแต่ให้มันหายบัดนี้
เจ้า เจ้าเจ้าเห็นหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองบัดนี้
โดย
เฮงๆรวยๆเจ้า
โดยสาธุสมพรปากนะอ้ายเนาะอ่ะเฮาดิขอตัวกลับได้บัดนี้เนาะอยู่ดีมีแฮงอ้ายสู้ๆเนาะอ่ะสบายดีเด้อหลายเด้อบ่กลับแล้ว
เจ้า สบายสบายไหม
โดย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 
นั่นแหละ
โดย มาสบายดีไหมเด้ออ่ะมาลูกสบายดีไหมก่อน
ลุก
ลุกขึ้นมาเด้อ
ลุกนี่คันแข้งระเบานั่ง
โดย สบายดีโดยโดยโดยสบายดีอ้ายโดยอยู่ดีมีแฮงอ้าย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ คือ เป็นไข้พี่น้องเอ้ย ทั้งลูกเราสองคนแล้วก็รวมถึงพ่อเราเนาะ คือตอนอากาศช่วงนี้จักเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยทางทีมงานเราก็แทบทุกคนเนาะ แทบทุกคนเลยพี่น้องในตอนนี้เนาะนี่อันนี้ก็มอง เดินดินดอนตอนหญ้าเราเนี่ยพี่น้องเอ้ย อากาศเป็นพิษช่วงนี้ อ้าวหมู มีหมูจักโตนี่4โตพี่น้องเอ้ยแล้วก็เลี้ยงแบบนี้เนาะโอ้โต ประมาณนี้พี่น้องชีวิตพ่อลูกอ่อนของไอเดก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนาะเราก็เฮ็ดหยังบ่ได้ สิประมาณนี้แหละพอได้ซื้อนมซื้อหยังให้ลูกกิน สำหรับคลิปนี้ก็บ่ยาวก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณและพ่อแม่พี่น้องและ FC กันเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมผลงานของบ่ยาวโดยตลอดมาเนาะสำหรับมื้อนี้ถ้าบ่ยาวบ่หยังผิดพลาดไปก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ บ่ยาวก็ขอบุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาของบ่ยาวขอบุญขอบคุณที่ ให้กำลังใจบ่ยาวโดยตลอดมาและก็ทีมงานเราโดยตลอดมาเนาะก็ขอให้พรได้ใช้ให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแรงเย็นเป็นสุขสุขกายและสุขใจตลอดชีวิตคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเด้อสาธุจังใดก็อย่าลืมฝากซอยกดไลค์และกดแชร์ให้หมอยาวหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับในมื้อนี้หมอยาวสิต้องขอจบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วเอาไว้พบไปพ้อกับหมอยาวโอกาสหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้หมอยาวสิขอกล่าวคำว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่ทุกคนเจอกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี